ครับก็ถือว่าต้องช่วยกันไปนะครับคนละเล็กคนละน้อยก็ยังดีครับไปดูเรื่องของการตรวจกลุ่มเสี่ยงกันบ้างนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดตรวจเคอร์ฟิวต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าด่านคัดกรองโรคเนี่ยเขาก็เสี่ยงเช่นกันนะครับเพราะว่ามีคนเข้าๆออกๆในพื้นที่นั้นจำนวนมากครับเขาก็เลยมีการไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลลานาจังหวัดเชียงใหม่ทางนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและก็สร้างความมั่นใจสร้างเขาความปลอดภัยให้กับคนในครอบครัวและก็นายตำรวจด้วยนะครับ ตำรวจกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เกือบหนึ่งร้อยนายนะครับที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่ามีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในขณะที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในจุดประจำเคอร์ฟิวยามค่ำคืนจุดคัดกรองต่างๆตามเส้นทางเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้ก็พากันไปตรวจสุขภาพครับตรวจเพื่อหาเชื้อโควิดถ้าไม่เจอนะยิ่งดีเลยล่ะครับมีการตรวจทั้งเสมหะสารคัดหลั่งบริเวณโพรงจมูกแล้วก็ในลำคอด้วยนะครับซึ่งใช้ชุดตรวจ พี ซี อาร์ ทราบผลได้เร็วแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถตรวจพบเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ยังไม่พบเชื้อไม่พบเข้าข่ายติดเชื้อแต่อย่างใดอันนี้เป็นข่าวดีนะครับทางด้านพันตำรวจโทสุภชัยจันทรารองผู้กำกับกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เผยว่าเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับกำลังพลตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับว่าได้ตรวจแล้วโอ้ถ้าไม่มีเชื้อนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเขาก็ต้องกลับไปที่ครอบครัวที่ลูกที่พ่อแม่นะครับถ้าปลอดโรคแบบนี้ก็จะสามารถมั่นใจนะครับไม่ต้องเอาไปติดคนที่บ้านแต่ถ้าเกิดว่าเจอโรคนะครับก็จะต้องเร่งรักษานะครับแต่ว่าผลการตรวจก็ไม่มีใครติดเชื้อนะครับทำให้ตำรวจทุกนายก็มีขวัญและก็กำลังใจเป็นอย่างดีนะครับ